ซอเวยน้องคนงาม สาวลาวตะลุยเที่ยวไทย
ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ฟัง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้
สบายดีจ้า
อทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะที่เขามาเบิ่ง
แม่น
ตอนนี้ก็กำลังย่างออกจากห้องเอ้ยเพว่าเนาะทุกคนเนาะกำลังอ่าจะพากันไป ไปเที่ยวยังบ่ฮู้ว่าสิไปบ่อนใดนั่นเองจ้ะพี่น้องเฮาก็จะไปเรื่อยๆเนาะไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าอ่าหมู่เฮาสามคนเนาะเอ้ยน้องสิไป
แม่น
เที่ยวบ่อนใดนั่นเองมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะสมมุติว่าก็มีโอกาสได้มาอ่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมี เอฟ ซี เนาะเพิ่น อ่าเอาเงินเนาะเงินให้ซื้อกินอิหยังค่ารถมาก็เลยได้มานั่นเองจ้ะพ่อพี่น้อง ไปหาก็ไปกันเลยจ้าพ่อพี่น้อง ใช้เลยเท่านะ นี่ น้องอ่ามังงอนเพิ่นกำลังย่างไปกันอยู่เนาะถ้าเอ่ยเพ่ว่าบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังจ้าพ่อพี่น้อง ตะลุยเที่ยวกันบาดนี้ ตอนนี้กำลังย่างไปอยู่จ้าพ่อพี่น้อง อ่ะ
เปิดคลิปจังหน่อย
อ่ะ ไปเที่ยวอย่างมามันเลยจ้ะพ่อพี่น้องเอ้ย
ใส่แมสก่อนอายคน
อายเฮ็ดหยังคนเลยแยะ <laughs> กาเฮาก็ตาทยอยใส่แมสคือกันแหละพ่อพี่น้องเนาะไป อากาศดีพ่อพี่น้องฝน อ่าบ่ตกแต่ว่ามันมืดนะนะทุกคนอากาศเย็นๆเนาะอากาศเริ่มเย็นมาเลยจ้ะ เฮากะ อ่าสมมุติก็ได้ เอาเสื้อเอื้อยเพว่าคนโกเพิ่นเอามาใส่ทับตัวข้างในจ้ะพ่อพี่น้อง <laughs> ออกจะเท่ๆเลยแล้วเขาวันนี้พ่อพี่น้องเลยปะ ได้เวลาไปเที่ยวกันได้ หลังจากที่มาเนาะมาตั้งแต่แปดโมงกว่าพ่อพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี่เนาะกินข้าวย่างแล้วเพื่อเฮ็ดนี้เฮ็ดทัน ป้าเขาไปกะประมาณ ตอนนี้สิบสองโมงกว่าพ่อพี่น้องจังได้ออกจากห้องเลยเพื่อว่าเพิ่นเนาะทุกคน เอากำลังย่างไปอยู่ กินข้าวเรียบร้อยมีแต่เฮาลุยอย่างเดียวบัดนี้ทุกคนเฮาจะลุยไปเที่ยวอย่างเดียวเนาะมาลุ้นกันว่ามันจะมีบ่อนใดแน่ที่เราจะไปมื้อนี้เนาะเพราะนานๆที่ ที่จะได้ออกมานะทุกคนสะบัวนี่ บ่ได้ออกมานี่หาเออแพร่ว่าเนาะสองเดือนละจ้ะพี่น้อง เดือนตัวนี้กำลังออกมา กันนั่นเองจ้ะพี่น้อง ไปเส้นทางหมู่บ้านของ เออแพร่ว่าเพิ่นก็ใหญ่อยู่ดีเพิ่นพี่น้องเรียกว่าเส้นทาง อ่าแบบเขาเที่ยวแบบอ่านเลย อันนี้เป็นเส้นทางหมู่บ้านจ้ะ <laughs> โอ
เราถ่ายกล้องหลังไหม
้
ต้องถ่ายกล้องหลังอีกให้เพิ่นดู
อ่า อ๋อ เดี๋ยวถ่ายกงลังให้เบิ่งนำพ่อพี่น้องพี่น้อง เส้นทางใหญ่คักจ้ะโอ้บ้านนั้นเขาเจ้าประดับประดาอย่างงามคักแท้เอ้ยเบิ่งแน่เพิ่นพี่น้องงามคัก
อยากกินผักกระโดดเนี่ย
โอ้ผักกระโดนผักกระโดนเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเพ่ว่าเพิ่นเห็นผักกระโดนเอ้าคนนึกว่าผักอหย่างผักกระโดนเนาะป้าผักกระโดนเฮ้ยพี่น้องบ้านนี้เขาจะตกแต่งงามคักอีหลีเห็นแล้วก็อยากได้งามค่ะสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องปะไปต่อกันเลยจ้าอ่าซอเวยน้องคนงามสาวลาวตะลุยเที่ยวไทยจ้ามื้อนี้
อยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางแต่ว่าอยู่ข้างๆสองคนเลยสองคนเออ
ยื่นถ่ายรูปกันละจ้ะพี่น้อง <laughs>
มันจับนาได้เลยคุณขอย
เอาบ่คอยจับแต่มือได้มันจับมือได้อู้บ้านหลังนี้ดิแม่นงามอู้
จับแล้วมันก็ถ่าย
ซัมซุงไหนโทรศัพท์ตัวแต่ก่อนอยากได้แต่ตอนนี้ไม่อยากได้ฉันจะเอาออนไลน์ออกใหม่เลย
อ่ะ
ฉันมีอันหนึ่งที่รู้สึกถูกใจ
เนี่ยไหน
ซัมซุง
สันซุ่มมันมีการสั่นบ่เออแท้
สองหมื่นเออ
เออท่านท่านที่เอาท่านเฮาที่เอาของโกโก้เขาบ่ต้องซื้อราคาแพง
เอาธรรมดา
เอาธรรมดาเพราะว่า
ดูโกโก้
อ่ะโซ
ของมันมีน้อยมันมีน้อยคือแบบถ่ายได้เลย
เรื่องซื้อโทรศัพท์เอื้อยกันเพื่อนพี่น้อง
มันเย็นขนาดนั้นบ่ได้ว่าหนาวเลยเดี๋ยวนี้อากาศเย็น
เย็นค่ะ เอออากาศกำลังเย็นยังว่าจะป้าดาใส่ก็ใส่เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่
ใช่สาวงามสามคนวันนี้
บ้านน่ะสาวงามสามคนไปเที่ยวจ้ะพ่อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเงียนสิบบาทรู้แม่น
ซิวติน่ะ
เออนึกว่านึกว่านึกว่าทอดนึกว่าแย่มันนะนะแย่บลูเบอร์รี่อะ
กินตามบูลลี่
คิวดับ
บูเบอรี่
ข่อยเอาเอาเลยแหละข่อยกับอันนั้น
เหรอ
เออ
ใส่ส่งตัวนี้ดีกว่าส่งตัว
สบาย
มันบ่ตรงยอม
ได้พอมาเป็นบ่มาเป็นไปหา
ตัวนั้นมันมักรุดแอวอะ
ไปไปหาซื้ออันนั้น
บ่
บอกไปหาซื้อกางเกงตัวใหม่กางเกงแบบพาเรื่อยๆแต่ว่ามันเป็นผ้ากระบอกอะนะ
อ๋อ
เออ
เออกระบอกเท่าไรที่บาทเลย
ตอนนี้มีตัวละร้อย
อืมก็ซื้อเอาหมดบ่ต้องสั่งคนเวลาซื้อของนะต้องได้จับได้บายเนาะมันจังแบบว่าสิฮู้ว่าผ้ามันดีบ่ดีนะ
อ่ะ เออ มันจังสิฮู้ เออน้อง
บ่ต้องสั่งของออนไลน์หลายหัวเฮาก็ไปตลอดนั่นนะ
เออแม่นมันต้องไปซื้อกับโตเฮาเองอะมันจังสิฮู้เนื้อผ้านำเพราะว่าเฮาบ่ฮู้รายละเอียด
แม่นแม่น บางครั้งซื้อมาแล้วแบบคล้ายๆว่าพิษอันนั้นหั้นนะพิษ
ใส่นำ
เออพิษแบบพิษเสียใจอ่ะซิมบ่ตรงกันนะ
<laughs>
อันนี้เคยไล่เถื่อเลยก็เลยเศร้าเดียวนี้บ่ได้ซื้อของออนไลน์แล้ว
เออ มีแต่ซื้อตลาดอย่างเดียวเนาะ
มีแต่เออไปซื้อ อ่านง่ายๆอย่างเดียวเลยอ่ะมันแต่งแบบสบายง่ายๆไอ้จับได้บ่ายผม
อ่ะ แม่นแม่นพี่น้อง
จับได้บ่ายเนื้อเนื้อผ้าเนาะเนื้อผ้า
โอ้กะหลอกคือวิ่งไวแท้ <laughs> ไปเบิดแล้ว ไปเพื่อพี่น้องเขาก็ตะลุยขึ้นรถแล้วสมบูรณ์ก็จะจบคลิปอีกครั้งนั่นเองเนาะ อันนี้ได้บ่ห้านาทีจะให้ถ่ายมานี่ ยังบ่ทันได้ได้คิดว่า
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมส
เดี๋ยว
ฮอดหน้าปากซอยลืม
เห็นเดี๋ยวไปเห็นของหนัง
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเห็นความเงาใส่แมสใส่แมสฟังกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเจ้าพี่น้อง วันนี้ก็ยิ้มบ้านเลยแหละจ้าพี่น้องเพราะได้มีโอกาสได้ออกมาเที่ยวเด้
นี่ปกติข่อยมาสองคนกับเอื้อยเอื้อยแค่ได้
เออ
แต่ว่าปันไปแบบคล้ายๆว่า ปันไปหันปันไปนี่เนาะเลยเนาะ
อืม เราก็จะใส่แมสทำการใส่แมส โอ้ยเนาะผมกันนะ
มันห่างของของอันนั้นบ่
รัตนาธิเบศร์
อ๋อเรากำลังจะเข้ารัตนาธิเบศร์
<laughs> เออฟังฟังเขานะ
เราก็ตะลุยเที่ยวไปแล้วก็นั่งรถไปแล้วก็สังเกตเห็นรถสองคันเอาเท้าเกาะกัน คันหนึ่งน่าจะเสียอีกคันหนึ่งน่าจะไม่เสียแล้วพยุงเพื่อนไปน่ารักมากเลยทุกคน แบบเออเป็นภาพที่น่ารักประทับใจมากเลยเลยดีช่วยเหลือกัน สุดยอด คนไทย <laughs> เครื่องนี้น่าจะเสียมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งปะเราก็ตะลุยต่อ คือโอ้โหเส้นทางดีมากเลยทุกคนจากท่าอิฐไปเซ็นทรัลเวสเกตนะแบบเจริญมากเลยเส้นทางสะพานโอ้โหหลากหลายมาก สุดยอดมากทุกคนเส้นทางนี้ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ทุกคนนี่ก็เพิ่งน่าจะเคยเห็นเนาะ แบบโอ้โหสะพานเยอะมาก สะพานตึกข้างๆเพียบทุกคน ก็นั่งไปเรื่อยๆเนาะ โอ้โหสุดยอด นี่แหละประเทศไทยทุกคน มีหลากหลายให้เลือกชมจริงๆ สะพานนี่ยาวมากเลยทุกคนเห็นตั้งนานแล้วยังไม่สุดเลย น่าจะเป็นสะพานรถไฟนะทุกคนถ้าถ้าไม่ผิดเนาะ โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆพ่อแม่พี่น้อง ว้าว นี่นะทุกคนน่าจะเป็นสถานีรถไฟ ใหญ่มาก สุดยอด ใหญ่จริงๆ โอ้โห น่าจะใกล้ถึงแล้วทุกคนเราก็ตะลุยนั่งไปเรื่อยๆเนาะ ชมวิวข้างทางแบบว่า สุดยอด สะพานเยอะจริงๆ
ไลฟ์อะไลฟ์สดเหรอ
ว่าจะบอกกันมา อ่าเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
ถ่าย
อ๋อหนูเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วมาไลฟ์อย่างนี้ยังไงอ่ะ
ไม่แบบว่าถ่ายลง YouTube เนี้ยตัดคลิปลง YouTube เนี้ย
อ๋อ
เขาชอบดู เขาชอบดูอันนั้นกัน
แล้วมีคนติดตามกี่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หนูไม่เยอะมากโดนคนนั้น
หลักพันหลักหมื่นนี่แหละ
เออประมาณนั้น
เหรอเป็นหมื่นเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
ไม่เยอะ
<laughs> ไม่
แล้วทำคอนเทนต์เองป่ะ
อ่าใช่ค่ะทำคอนเทนต์เองไปถ่ายทั่วเมืองไทยอะไรนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ได้ตังค์จาก YouTube เดือนเท่าไหร่
ก็แล้วแต่บาง
อย่างเงี้ย
เป็นหมื่นไหม
บางเดือน คะ
เป็นหมื่นไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะเพราะว่ามันยังไม่ปัง
เออเดี๋ยวมันก็ปังถ้าอยากให้ปังก็ต้องมีอะไรแบบที่มันแบบว่าเป็นข่าวอ่ะ
อ่า
เออแบบส้มส้มตำเปิดเสื้ออย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ใช่
อ่ะ
ดังเลย
โอ้ยมือสั่น
อ่าใช่ให้สั่นนิ่งนิ่งนิ่ง ถึงรถมันจะสั่นแต่เราไม่สั่น
ถ้าเป็นกล้องตอนนี้แล้วแพ้มันจะประมาณนี้เข้าที่เห็นนะ
อืม
ดัก
นี่นะ เอาอันนั้นกับตัวเอง
แล้วเราเราจะไปตัดต่อยังไงเรามีเครื่องตัดต่อ
ใช่ค่ะเรามีเครื่องตัดต่อ
โอ้ ที่ทำเป็นอาชีพเลยเนี่ยนะ
อ่าอ่าเสริมค่ะ
หัวอาชีพเสริม
อ๋อเสริมเหรอ
ใช่ค่ะช่วงวันหยุด
แล้วจริงๆแล้วทำทำอะไรจริงๆทำ
ทำงาน
งานอะไรงานอะไรงานอะไร
หนูทำงานเป็นเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านไม่น่าเชื่อ
จ้า
ลักษณะมันไม่ได้อะแม่บ้าน
อ้าวทำไมคะ
นึกว่าทำงานออฟฟิศ
ไม่
แม่บ้านหมดเลยค่ะเนี่ย
อากาศแม่บ้านหมดเลย
เหรอ ไม่น่าเชื่อ
ไม่ได้
ไม่น่าเชื่อหรอคะ
น่าจะไปไกลกว่านั้น
คิดว่าเราทำงานออฟฟิศโอ้โหขอบคุณค่ะ
ใช่
จริงทำงานเป็นแม่บ้านจ้า
เป็นแม่บ้านเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงคนคนเจ็บด้วยเหรอ
อ่าเด็กค่ะพี่เลี้ยงเด็ก
โอ้พี่เลี้ยงเด็ก
ใช่ เนี่ยต้องเด็กต้องเด็ก
โอเค
นี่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 ได้เลย
ใครจะจ่าย
เออเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวดิฉันจ่ายเอง
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
นะคะถอนยี่สิบสาม
ออกมายัง ยังไม่ได้ออก คอนโดอิหยังคือบ่ใหญ่กูจะเตะอะแท้ พวกเราก็ถึงเซ็นทรัลเวสเกตและตึกเยอะมากทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหน้าให้ดูนะทุกคน คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้พวกเราในเด้อจ้า สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง.